เป็นงานสร้างของอ่าช่างเก่งหนองบุญมากแกสร้างขึ้นมาเป็นคันแรก จะเป็น NPR หนึ่งร้อยยี่สิบ อยู่ที่ประมาณหกถึงเจ็ดหมื่นเอลหัวการ์ตูนนั่นแหละอ่า เอฟ อาร์ สองร้อยสิบนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องลิฟสายมันครับคลิปนี้ผมอยู่ที่ร้านสอเจริญรุ่งเรืองก็เดี๋ยวพา เอฟ ซี มาชมต้นตำรับนะครับของตัวแปลงหน้าเป็น Giga Giga เล็กนะครับเป็นงานสร้างของช่างเก่งหนองบุญมากหรือว่าร้านบุญมากสแตนเลสทีมงานข้าวโพดซิ่งโอ้โห จัดว่าสวยเลยนะครับก็มีหลากหลายรุ่นนะครับตั้งแต่ เอฟ เอ็กซ์ แซด สามหกศูนย์ นะครับสองคันจะเป็นรถล่องเลยฝั่งโน้นนะครับเพิ่งเข้ามาจอดด้วยเดี๋ยวเรามาเจาะลึกนะครับสองคันสองคันก็จะมีคันที่เป็นต้นตำรับของช่างเก่งหนองบุญมากนะครับก็คือจะเป็นตัวเจ้า เอฟ อาร์ อาร์ สองหนึ่งศูนย์ คันสีขาวนี้นะครับเป็น หน้า Giga ตัวเล็กที่ช่างเก่งแกสร้างขึ้นมาเป็นคันแรก อันนี้ก็ถือว่ายังสวยเหมือนเดิมนะครับถือว่าจะใช้งานนานหรือว่าใช้งานมาเยอะก็ยังสวยเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มจากคันของช่างเก่งเลยจะเป็น NPR หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับจะเป็นเครื่องเดิมยังไม่ได้เปลี่ยนเครื่องนะตัวนี้จะเป็นเครื่องเดิมเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบอยู่นะครับเป็นปั๊มสายปั๊มสายด้วยนะครับก็ถ้าถ้าพูดถึงเรื่องราคานะครับถ้าพูดถึงเรื่องราคาแปลงหน้าเลยช่างเก่ง บอกคร่าวๆมานะครับถ้าเป็น ชุดแปลงหน้าเหมือนคันสีม่วงคันเล็กคันที่แกสร้างขึ้นมาเป็นคันที่สองหน้ามันราคามันจะอยู่ประมาณอ่าห้าหมื่นแต่ว่าไฟหน้ามันจะเป็นไฟหน้าเดิมแต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นไฟหน้าตัวใหม่แล้วนะครับช่างเก่งก็เลยบอกว่าอยู่ที่ประมาณหกถึงเจ็ดหมื่นก็ลองโทรสอบถาม ร้านบุญมากสแตนเลสได้นะครับอยู่ที่โคราชนี่เองนะครับไม่ใกล้ไม่ไกลสำหรับใครชอบแต่งชอบงานสแตนเลสก็ลองติดต่อแกดูอันนี้รถก็จอดอยู่ที่ร้านสอเจริญรุ่งเรืองทีมงานข้าวโพดซิ่งหนองบุญมากเนาะวิ่งข้าวโพดทุกวันครับไม่ได้จอดเลยทั้งหมดทุกคันเลยนะอ่ะเดี๋ยวผมมาเจาะรายละเอียดนะครับของอ่าคันของช่างเก่งที่เพิ่งสร้างขึ้นมาแล้วกันอ่าหลักๆเลยนะครับของตกแต่งที่เราเห็นกันอยู่ด้านหน้านะครับก็จะเป็นกระจกนาซาเต็มบานเลยหูกระจกก็จะเป็นอ่าสแตนเลสนะครับเป็นงานสร้างของช่างเก่งถือว่าช่างไทยเราก็ฝีมือไม่ใช่เล่นๆเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมทำงานออกมาแบบเหมือนงานอ่ายุโรปเหมือนงานญี่ปุ่นเลยเทียบเท่าเลยก็ว่าได้เดี๋ยวเรามาเจาะรายละเอียดดีกว่าตัวนี้นะครับผมจะเริ่มจากเครื่องยนต์เลยกันเครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์เดิมเป็นเครื่องยนต์ NPR หนึ่งร้อยยี่สิบ ตัวนี้เป็นเอลหัวการ์ตูนนั่นแหละถ้าเรียกอ่าอีกภาษาหนึ่งนะครับถ้าเรียกเป็นบ้านเราก็เป็น เอ็น พี อาร์ ก็รายละเอียดเป็นเครื่องหนึ่งร้อยยี่สิบการแปลงหน้าก็คันนี้นะครับน่าจะลงตัวกว่า คันเป็นต้นฉบับนะครับต้นฉบับคันนี้ก็คือเป็น เอฟ อาร์ สองร้อยสิบนะครับช่างเก่งแกทำมานานแล้วแหละแล้วก็มาสร้างคันสีม่วงคันคันเล็กนี้ขึ้นมานะครับอันนี้ก็จะย่อส่วนลงมาอีกนะ เอ็น พี อาร์ ก็จะย่อจากอ่า Giga ตัวใหญ่ Giga สามสิบหกย่อลงมาอีกพวกฝากระโปรงเนี่ย ผมได้ข่าวว่าช่างเก่งหรือว่าพี่เก่งหนองบุญมากเขาตีเองนะครับเขาตีเองเขาสร้างขึ้นเองนะครับอ่าปั๊มขึ้นเองขึ้นรูปเองเลยนะครับเพราะว่าไม่มีขายนะผมบอกตรงนะใครจะไปหาซื้ออ่าชุดแปลงหน้าขนาดเท่านี้ไม่มีนะครับลองไปหาดูถ้าไม่เชื่อผมนะของตกแต่งคันสีม่วงนะครับของตกแต่งก็จะมีตุ๊กตามิชลินนะครับสาม สามตัวจะเป็นตุ๊กตามิชลินแท้แล้วก็มีขายึดตุ๊กตามิชลินด้วยเสาธงนะครับซ้ายขวาหนึ่งคู่มีริบบิ้นผูกสีแดงสวยงามเลยทีเดียวกันชนเป็นกันชนยื่นย้ำหมดนะครับเป็นกันชนยื่นย้ำเป็นงานสร้างของอ่าช่างเก่งช่างเก่งสแตนเลสหรือว่าบุญมากสแตนเลสหลายคนก็อาจจะรู้รู้จักนะครับร้านนี้ดีอยู่แล้วหรือใครที่ยังไม่รู้เดี๋ยวผมแปะให้นะครับเบอร์โทรนะครับแล้วก็พิกัดร้านหรือว่าเพจ Facebook ของร้านถ้าเป็นเบอร์พี่เก่งนะครับก็จะเป็นเบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง สาม เก้า หก ศูนย์ เก้า นะครับก็ลองโทรมาคุยดูนะครับเพราะราคาผมก็บอกไป ต้นต้นคลิปละว่าประมาณสัก หกหมื่น ถึง เจ็ดหมื่น บาทแล้วแต่แต่คันขาวเนี่ยรายละเอียดนะครับรายละเอียดการเก็บงานของช่างเก่งก็ยังจะถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็จะอยู่ประมาณสัก เก้าสิบร้อยนะครับเพราะว่ายังยังไม่เต็มร้อยเท่าไหร่แต่ส่วนคันเล็กคันนี้คันม่วงที่คัน สร้างขึ้นมาใหม่นะครับช่างเก่งบอกผมว่างานคันเล็กคันนี้จะเก็บละเอียดกว่า เอฟ อาร์ สองร้อยสิบ คันนี้ตอนนี้ถ้าดูเผินๆนะถ้ามองเผินๆด้านหน้าเลยอย่าบอกว่า เอฟ อาร์ สองร้อยสิบ นะต้องบอกว่า Giga ครับต้องบอกว่า Giga คันม่วงก็เหมือนกันอย่าบอกว่า เอ็น พี อาร์ หรือว่าเอลหัวประตูหัวการ์ตูนนะต้องบอกว่า Giga เล็กครับโอ้โหมีหนึ่งเดียวในประเทศไทยด้วยนะครับที่ ที่ที่สร้างเป็นต้นฉบับนะ นะครับ ก็มีที่ทำเดียวเลยนะครับก็มีสองคันนี้แหละนะครับอยู่ที่โคราชใครอยากชมตัวจริงก็ลองติดต่อช่างเก่งมานะครับได้ชมตัวจริงแน่นอนสวยงามเลยนะครับของตกแต่งนะครับของคันเล็กนี้ก็จะมีราวไฟราวไฟปัตตานีหนึ่งราวแล้วก็สปอตไลท์อีกสามชั้นนะครับมีป้ายชื่อของช่างเก่งด้วยตุ๊กตามิชลินฝั่งละสามนะครับรวมแล้วเป็นหกเนาะ ผมชอบมากเลยนะแนวสไตล์การแต่งของอ่าทีมงานนี้นะครับ คือแต่งแบบสุดๆจริงๆ วิ่งงานแถวโคราชเนี่ยนะ น่าจะมีคันเดียวแหละ เพราะว่ามันเป็นต้นฉบับเนาะ หลายช่องก็มาถ่ายแล้วแหละ โดยเฉพาะอ่าช่อง พี เอส บี ที นะครับ ก็รีวิวเต็มระบบไปแล้ว ก็ลองเข้าไปดูก็ได้ อันนี้ผมก็มาหลังเพื่อนเลย ส่วนกระบะคันสีม่วงนะครับ กระบะอ่าช่างเก่งขึ้นเองนะครับทำเองนะ ขึ้นเองเลย ดูแล้วกันว่าช่างเก่งฝีมือแค่ไหนนะครับ ก็ขึ้นกระบะเองต่อเอง ส่วนสีนะครับ ส่วนสีนี่ผมรู้สึกว่าจะเป็นของอ่าช่างเก่งอีกเหมือนกัน แต่ว่าแกจะเป็นช่างเก่งอ่ะรับต่อกระบะที่อยู่โคราช สีม่วงแบบ ม่วงอ่ากับเพชรนะครับ ม่วงกับเพชร เวลามันโดนแดดมันจะวิบวับนิดนึง ขนาดยางนะครับ ขนาดยางของคันเล็กคันนี้นะครับ เป็นคันใหม่ของช่างเก่งก็อยู่ที่อ่าสองสองห้านะ ก็คือยี่สิบสองห้านะครับ ทับหกสิบประมาณนี้ ขอบสิบเจ็ดจุดห้านะครับ หน้าหลังเลย เป็นหกล้อนะครับ ที่เขาเอามาทำเป็นแคสซีอ่าพวกรถสไลด์นะครับ ถือว่าสวยงามมากเลย อ่ะ มาพูดถึงเรื่องลายกระบะแล้วกัน ลายกระบะช่างเก่งก็ขึ้นเองนะครับ เป็นงานสร้างพวกลายพวกเนี้ย ปั๊มลายขึ้นเองหมดเลย โอ้โห โล่เพชร ส่วนใหญ่เราก็จะเห็นอ่าโล่รูปปลาก็คือของอ่าช่างยุทธหนองโพ ช่างยุทธนี่เขาจะเป็นเอกลักษณ์ของเขาก็คือจะเป็นปลาปลาคาร์ฟเนาะ แต่ว่าของช่างเก่งเนี่ยแกจะขึ้นมาเป็นลาย ลายรูปเพชรเลย ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองเลยเนาะ แต่ละร้านนะครับ มันมันไม่เหมือนกันอยู่แล้ว ผมขอฝากผลงานอ่าพี่เก่งไว้นิดนึงนะครับ ก็สำหรับราวไฟนะครับ รถใหญ่ รถเล็ก รถขนาดกลาง หรือว่ารถอ่าคอกซิ่งนะครับ ก็ลองมาสอบถามอ่าพี่เก่งดูนะครับ ราคาก็ย่อมเยาวแน่นอนนะครับ แกสร้างให้ได้นะครับ ใครอยากได้คอกเลดใครอยากได้คอกอ่ามีเนียมไดพวกเนี้ยแกทำได้หมดนะครับ ที่ร้านแกก็มีขายพวกอุปกรณ์อ่าตกแต่งรถบรรทุกนี่แหละ เยอะเหมือนกันนะครับ แต่ว่าวันนี้ก็ไม่ได้เปิดครับ เป็นวันอาทิตย์ ผมก็เลยถือโอกาสดีเลย นำรถทุกคันมาจอดพี่เต้ยเขามาจอดให้ผมรีวิวแบบเกือบทุกคันเลยนะครับ ไล่ตั้งแต่ อ่า เอฟ เอ็กซ์ แซด สามหกศูนย์ นะครับ เป็นแม่ลูกทั้งสองคันเลย แล้วก็ต่อมาด้วยเทเลอร์ แล้วก็ มีอีกคันหนึ่งนะครับ อันนี้ผมไม่ไม่มั่นใจนะ คันเนี่ยน้ำเงินเนี่ย คันลายน้ำเงินเนี่ย น่าจะมีการแปลงเหมือนกันนะ แต่ว่าน่าจะรออีกสักสักหน่อยนึงนะ นะ <laughs> ครับ น่าจะมีการแปลงหน้า Giga เหมือนกันแหละ เพราะว่าเพื่อนสองคันมาแล้วนะครับ ต้นฉบับสีขาวมาแล้ว สีม่วงคันนี้รายละเอียด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ คันขาวก็อยู่ประมาณสัก อ่า เก้าสิบร้อยเนาะ เพราะว่าช่างเก่งเล่าให้ผมฟังอยู่เมื่อคืนนี้บอกว่าคันขาวมันยังไม่เนียบเท่าไหร่ แต่สำหรับผมนะ ผมมองเลยนะครับ ทั้งสองคันที่ว่าแปลงหน้ามา งานของช่างเก่งนี่คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน จาก เอฟ อาร์ เนาะมาเป็น Giga นะครับ สองร้อยสิบ ช่างไทยเรา ช่างบ้านเราก็ทำได้ครับ ไม่ต้องไปถึง ช่างอ่ายุโรปไม่ต้องไปถึงอ่าช่างญี่ปุ่นนะครับช่างไทยเราก็เก่งเหมือนกันบรรยากาศดีเลยยามเช้าที่หนองบุญมากโคราชครับฝากทีมงานนี้ด้วยนะครับถ้ามีงานก็เรียกใช้บริการได้เลยก็คือ ทีมงานข้าวโพดซิ่งนะครับหนองบุญมากวิ่งงานทุกวันครับ ถ้าไม่มีงานวันไหนก็แปลกแล้ววันนั้นนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับนะครับใครสนใจที่จะติดต่อก็ติดต่อผ่านช่างเก่งหรือว่าติดต่อผ่านช่องอ่า YouTube ของโอลีฟสายมันก็ได้นะครับเดี๋ยวจะทักแชทหาให้บอกว่าอ่ารับงานตรงนู้นตรงนี้หรือว่าจะติดต่อที่ร้านสอเจริญรุ่งเรืองก็ได้มาไม่ยากนะครับขนาดผมไม่เคยมาผมมาครั้งเดียวผมยังจำได้เลยนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าตอนออกจะออกได้หรือเปล่า ถัดมาดูพี่ใหญ่เราหน่อยนะครับพี่ใหญ่ก็นี่เลย เอฟ เอ็กซ์ แซด สามหกศูนย์นะครับคาโพสซิ่งเหมือนกัน คันนี้ก็จะเป็นของอ่าสอเจริญรุ่งเรือง รุ่งเรืองการเกษตรเนาะอ่า ส่วนคันนี้หน้าเขาจะจะมีความเงาหน่อยนึงนะครับก็จะมี ชุบโครเมียมมีกันชนยื่นย้ำหมุดหน่อยนะครับเป็นสไตล์ของอ่า ก็ไม่มีอะไรมากครับคลิปนี้พามาดูรถสวยๆพามาดูรถอ่าต้นตำรับของ New Giga ตัวเล็กนะครับหรือว่าเป็น Giga เล็ก คันแรกของอ่า โคราชนะครับคันแรกของอ่ารุ่นนี้เลย นะครับตอนนี้ก็นิยมกันแปลงกันเยอะแล้วนะครับก็มีสั่งช่างเก่งไปบ้างหรือว่า ทำสร้างขึ้นมาเหมือนกันนะครับทุกวันนี้ก็ช่างระดับฝีมือเยอะมากนะครับ เดี๋ยวเรามาเข้ารายละเอียดเนี่ยคันขาวกันเลยนะครับคันขาวก็ของตกแต่งก็มี กระจกนาชากระจกนาซาเต็มบานนะครับหูกระจกจอจานเป็นสแตนเลสนะครับราวไฟ ปัตตานีหนึ่งชั้นแล้วก็ สปอตไลท์ สองนะครับสปอตไลท์สองเนี่ยเขาจะคลุมผ้าไว้อยู่ไม่ได้อันนี้ไม่ได้เปิดเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวฝนก็ลงแล้วนะครับ อันนี้ก็รีบรีวิวหน่อยนึงนะครับเสร็จไปหลาย take เหมือนกันก่อนจะได้แต่ละ take นะครับก็ test ไป สองสาม รอบนะครับ ตัวนี้เป็น เอฟ อาร์ สองร้อยสิบ นะทุกคนแต่ว่าหน้าเป็น Giga นะครับกระบอกดำใหญ่ๆหนาๆเลย เครื่องเดิมนะครับเครื่องเดิม เอฟ อาร์ สองร้อยสิบ นะครับ โอ้โห เราพามาดูมุมนี้ มุมด้านในนะครับ ส่วนคัน น้องเล็กคันม่วงก็มีถังน้ำมันสองร้อยลิตรเป็นอ่าสแตนเลสนะครับ อ่ามีตุ๊กตามิชลินด้วยแล้วก็มีท่อหม้อก๋วยเตี๋ยวแฝดสาม นะครับแต่ว่าผมย้ำก่อนนะว่าคันคันอ่าของช่างเก่งเนี่ยมันเป็นปั๊มสายพอมันเป็นปั๊มสายแล้วทีเนี้ยท่อหม้อก๋วยเตี๋ยวเขาจะหลอกไว้แต่ส่วนที่ท่อที่มันใช้ได้จริงก็คือจะเป็นท่ออ่าแฝดสามตัวเนี้ย เป็นงานของช่างเก่งเหมือนกันนะครับตีแบนให้เรียบร้อยเนี่ยเห็นไหม เออส่วนอ่า สเปคกระบะคันนี้นะครับ สเปคกระบะ ความยาวอยู่ที่สี่เมตร สามสิบ สี่เมตรสี่สิบประมาณนี้ นะครับ แต่ถ้าสมถ้าถ้าถ้าสมมุติว่าลูกค้านะครับ อยากจะสนใจที่จะต่อกระบะดำ แบบอของช่างเก่งเลยนะครับ ก็ลองคุยกับช่างเก่งดูนะครับ ราคาไม่แรงนะครับ ราคาอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น ถึง สามแสน บาทนะครับอ่าส่วนสีกระบะเนี่ยช่างเก่งหนองบุญมากนะครับ แก เห็นบอกว่าทำทำด้วยกันนะ กับช่างเก่งอ่าต่อกระบะนี่แหละมั้ง นะครับ ผมก็ไม่มั่นใจนะ บางบางทีก็ข้อมูลก็ ไม่ค่อยได้สอบถามอ่าช่างเก่งหนองบุญมากมากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าแกก็น่าจะมีการติดงานบ้างนู่นนี่นั่นบ้างนะครับอ่ะ ถัดมาดู เอฟ อาร์ อาร์ สองร้อยสิบ หน้าเดิมคันนี้กันหน่อยครับ ของอู่ตอเสริมชัย นะครับ สวยงามเลยทีเดียวตัวอู่นี้ก็ขึ้นชื่อเหมือนกันนะ ในการต่อรถบรรทุกนะครับ ต่อแบบสวยงามเหมือนกัน นะครับ ที่เห็นหลักๆก็มีออกมาเยอะอยู่นะครับ เป็นแปลงหน้าGigaก็เป็นรุ่นใหญ่หน่อย ตัวนี้ก็ยางขนาดเดิมครับ ยางเป็นอ่าขนาดอ่า เก้าจุดห้า อาร์ สิบเจ็ดจุดห้า นะครับ ก็คือหนึ่ง หนึ่งสองเก้าแหละ นะครับ เป็นอ่าเขาเรียกอะไร ยางเรเดียน ไม่ใช่ยางผ้าใบนะพวกนี้เพราะว่าจะเป็นรถค่อนข้างที่จะวิ่งวิ่งไกลวิ่งล่องอยู่ นะครับเฟืองเร็วคันนี้จะเป็นเฟืองเร็ว ลายนะครับ เป็นเอกลักษณ์เลยคันนี้ เอฟ อาร์ อาร์ หน้าเดิม นะครับ ผมว่ามันต้องมีแปลนเปลี่ยนหน้าเป็น Giga เหมือนกันนะครับ แน่นอนอยู่แล้ว ผมบอกว่าผมจะพามาดู อ่าภายในของอ่า คันเล็กคันนี้ของเจ้า เอ็น พี อาร์ หรือว่าเอลหัวหัวการ์ตูนคันนี้เดี๋ยวผมเปิดให้ดู ภายในเนี่ยเน้นเป็น วี ไอ พี เลย ติดเครื่องเสียงด้วย นะครับ สวยงามเลยเก็บงานรายละเอียดแบบเนียบจริงๆนะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะ แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ มีวัดบูธ ดิฟวีด้วย สวยงามเลยทีเดียว โอเคครับท่านผู้ชมครับก็ ฝากไว้ด้วยครับ งานของอ่าช่างเก่งหนองบุญมากหรือว่าบุญมากสแตนเลสนะครับ กับทีมงานข้าวโพดซิ่งหนองบุญมากนะครับ ก็ใครไม่มีรถวิ่ง ข้าวโพดนะครับ ย้ายบ้านก็ลองติดต่อมาดูนะครับ เผื่อเขาจะ รับเหมือนกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามช่องลิฟสายมันให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวจะไปรีวิวรถอะไรรุ่นอะไรที่ไหน เมื่อไหร่ยังไงก็ รอติดตามชมครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ